วันนี้ก็เรามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
พามาที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผบ.ตร.จึงได้ริเริ่มโครงการ Smart Safety Zone โดยเพิ่มเทคโนโลยีเข้ามา
ผ่านแล้วค่ะ Police New Gen ค่ะ
ใช่
มีการตรวจจับใบหน้าวัตถุหรือว่ารถยนต์ทะเบียนอะไรเงี้ย
มีแฟนหรือยังครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรากากีนังนะคะวันนี้มาในช่วงจราจร
สวัสดีครับ ครับผม จราจรใช่
ครับผม
ใช่พามาที่ไหนคะ
วันนี้ก็เรามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
พามาที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผมครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่ไอซ์
ครับ
ก็มีโครงการดีๆนะครับ เป็นโครงการที่ป้องกันอาชญากรรมให้กับประชาชนนะครับ โดยนำเทคโนโลยีเข้ามานะครับ ก็เป็นโครงการที่ค่อนข้างจะล้ำและค่อนข้างเหมาะกับยุคนี้เลย
ใช่ครับก็คือชื่อโครงการ
ครับ
Smart Safety Zone 4.0 นะครับผม
ครับผม
ใช่ค่ะ ก็โครงการนี้ที่มาความเป็นมายังไงเดี๋ยวเราจะให้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็น Exclusive ของเราในเทปนี้นะคะ
ชั้นหนึ่ง ครับ
ให้ท่านเป็นคนอธิบายนะคะ
ครับ ครับผมก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับทั้งเรื่องของการลงพื้นที่และบรรยากาศของงานวันจริงที่เป็น
ครับผม อืม
Virtual Event ที่แรก
โอ้
ครั้งแรก ของสำนักงาน
Virtual Event คืออะไรคะ
เออ virtual event คือ อะไร
Virtual Event ก็คือเป็นอีเวนต์ทางออนไลน์ใช่ครับ
ก็คือเราปกติเราจะต้องไปเดินห้างอะไรเงี้ยไม่ต้องละ
ไปสถานที่แต่วันนี้เนี่ยไม่ต้องเลยเพราะว่าเราไลฟ์สด
อ๋อโอ้ล้ำ
นะครับใช
ไลฟ์สด
ล้ำล้ำ
่อันนี้นะครับให้ทันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่
ล้ำมากนะครับ อืม โอเค
ค่ะ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวชมกันเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามาทำอะไรคะพี่ไอซ์
ก็วันนี้นะครับเรามาลงพื้นที่นะครับกับโครงการ Smart Safety Zone 4.0 นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยท่านที่ปรึกษานะครับมาลงพื้นที่ด้วยตัวเองด้วย
ใช
และเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
่ เราจะตามไปลงพื้นที่ด้วยเลย
ครับผม
ใช่ แล้วเดี๋ยวไปชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ขออนุญาตครับนายครับ
ขออนุญาตเรียกพี่โจ๊กนะคะ
พี่โจเลยค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้อยากให้ท่านที่ปรึกษา
ค่ะ
พูดถึงโครงการหน่อยครับว่าที่มาของโครงการเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับสำหรับที่มาของโครงการนี้นะครับเป็นแนวคิดที่เริ่มของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านปัจจุบันนะครับซึ่งท่านต่อยอดมาจากโครงการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ เดิมเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรามีโครงการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องระหว่างตำรวจกับประชาชนนะครับที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยรักและเข้าใจตำรวจนะครับ แต่ว่าวันนี้เมื่อมีนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆมากขึ้นนะครับเข้ามาทำให้ชีวิต ของประชาชนเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับนะอาชญากรรมมีความซับซ้อนมากขึ้นอาชญากรรมใช้เทคโนโลยีเข้ามาดำเนินการมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะเป็นเช่นการพนันรูปแบบต่างๆการหลอกลวงลงทุนนะ romance scam call center ต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผบ.ตร.จึงได้ริเริ่มโครงการ Smart Safety Zone โดยเพิ่ม จากเดิมมีแค่ตำรวจประชาชนก็เพิ่มเทคโนโลยีเข้ามาเป็นตำรวจประชาชนและเทคโนโลยีนะครับอันนี้คือที่มาของโครงการนี้นะครับ
ค่ะ
นะฮะครับผม
แล้วมันแตกต่างกับโครงการเดิมๆยังไงคะพี่โจ๊ก
ครับ ในเรื่องนี้เนี่ยโครงการ Smart Safety Zone เนี่ยนอกจากนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาแล้วนะครับยังได้เน้นของการให้ประชาชนทุกคนเนี่ย เป็นตำรวจเพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนเนี่ยเป็นตำรวจตำรวจคือประชาชนประชาชนคือตำรวจคนแรกคือสายตรวจคนแรกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกพื้นที่ต้องมีเจ้าภาพนะครับยกตัวอย่างในย่านราชประสงค์นะบิ๊กซีเนี่ย เป็นพื้นที่ทุติยภูมินะครับเพราะฉะนั้นรพยามต่างๆก็ต้องมีเบอร์ของสป.มีเบอร์ผู้กำกับมีเบอร์รองสป.แลกเปลี่ยนเบอร์กันนะยามทุกคนเนี่ยก็ต้องเป็นตำรวจ นะมีอะไรก็ต้องเขาต้องมีหน้าที่รู้เลยว่าเขาเนี่ยมีส่วนร่วมในโครงการนี้โดยการที่เขาต้องรับผิดชอบความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ของบิ๊กซี หรือวินจอยอต่างๆก็ต้องแลกเบอร์โทรศัพท์กับรองผู้กำกับปสป.หัวหน้าวินมอไซค์วินมอไซค์นะครับที่ป่าซอยต้องรู้เลยว่าตัวเองมีที่ดูแล ประชาชนในซอยนี้นะครับชุมชนก็เป็นผู้นำชุมชนนะครับ
ครับ
นะส่วนกล้องวงจรปิดทุกพื้นที่นะครับวันนี้เราทำกล้องจำนวนน้อยให้เป็นกล้องจำนวนมากโดยการที่ขอ IP จากบ้านเรือนต่างๆจากห้างสรรพสินค้าต่างๆแล้วก็ดึง IP เข้ามาที่ศูนย์สั่งการของสถานีตำรวจนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปติดกล้องนะครับสมมติว่าเราย่านราชประสงค์เนี่ยมีร้านค้ามีร้านเล็กๆน้อยๆมีห้างสรรพสินค้าสมมติเราดึงมาทุกร้านว่ามี800ล้านเราดึงมาทั้ง800กว่ากล้อง เราก็จะมีกล้องวงจรปิดเวลามีขโมยเข้าบ้านหรือเข้าร้านค้าเขาเจ้าของร้านเขาจะดูได้ในสมาร์ทโฟนเขาเลยนะครับว่ามีขโมยเข้าร้านเขาแล้ว ตำรวจก็จะมีโชว์อยู่ที่สถานีตำรวจเพราะเราดึง IP เข้ามานะครับวันนี้การทำ
ครับ
Smart Safety Zone เนี่ยท่านผบ.ตร.เน้นหลักสำคัญคือประชาชนเขาจะต้องรู้ว่าเขาจะได้อะไรจากโครงการนี้ไม่ได้หมายว่าตำรวจทำไปอย่างเดียวแล้วประชาชนเขาไม่รู้ว่าเอ๊ะทำโครงการนี้ประชาชนเขาจะได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นหลัง1 ตุลาคมนี้ไปแล้วนะครับท่านผบ.ตร.ก็จะขยายโครงการนี้ต่อไปอีกทั่วทั้งประเทศเป็น1จังหวัด1 Smart Safety Zone เพื่อจะเป็นยุทธศาสตร์ที่จะเข้าไปถึงชุมชนท้องถิ่นให้มากที่สุดนะฮะโดยใช้นวัตกรรมเทคโนโลยี AI ต่างๆเข้ามา
ครับสุดท้ายอยากให้พี่โจ๊กฝากประชาสัมพันธ์โครงการครับแล้วก็อยากมีอะไรบอกพี่น้องประชาชนครับก็สามารถฝากได้เลย
นะครับ ครับ กราบเรียนนะครับว่าสำหรับโครงการนี้นะครับก็อยากให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเยอะๆตำรวจเนี่ยจะทำงานได้ตรงใจประชาชน ประชาชนก็ต้องเข้ามาคอมเมนต์นะครับวันนี้เรามีหลายช่องทางที่จะติดต่อประชาชนทั้ง LINE Official ต่างๆทั้ง YouTube นะก็อยากให้ประชาชนเข้ามาแนะนำนะว่าอยากให้ตำรวจแก้ไขอะไรบ้างอยากให้ตำรวจปรับปรุงอะไรบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้การทำงานเนี่ยก่อนจะเริ่มโครงการนี้เราทำโพลสำรวจแล้วนะว่าประชาชนต้องการให้ทำในพื้นที่ไหนเราจะได้ทำในพื้นที่นั้น ไม่ได้หมายว่าประชาชนให้ทำท้ายซอยเราไปทำปากซอยอย่างนี้ก็ไม่ตรงใจกับประชาชน วันนี้การทำงานวันนี้ผมต้องเรียกว่าต้องยึดประชาชนเป็นหลักนะครับแล้วก็เราจะต้องขยับไปหาประชาชนจึงจะแก้ปัญหาประชาชนและจะสร้างความเชื่อมั่นความปลอดภัยให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริงนะครับ
ได้
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่โจ๊กมากนะ
ครับ
ขอบพระคุณ
คะ
ขอบคุณมาก
นะครับ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณมาก
เดี๋
ะ
นะครับ
ยวให้ท่านเดินพาทัวร์หน่อยนะครับ
ค่ะ
โอเคมาดูโอเคครับ
ครับผม ฝากโครงการด้วยนะครับผม Smart Safety Zone ครับ
สวัสดีค่ะนี่เป็นสติกเกอร์โครงการ เป็น
Smart Safety Zone ฝากโครงการ Smart Safety Zone ด้วยนะครับผม เป็นสติกเกอร์ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังนอกจากโครงการนี้นะฮะจะมีทีมนะครับ เป็นทีมเขาเรียกว่าทีมตำรวจรุ่นใหม่ไหม
Police New Gen ใช่ไหม
ใช่ใช่นะครับ
ใช
ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเขามาทำหน้าที่อะไรอะ
่ อ้าวไม่
ไม่รู้เราไม่รู้เขามาทำหน้าที่อะไรเราไป
<laughs> เดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าโอเค
ถามเขาดีกว่านะครับคุณนี่คือ
ครับ
Police New Gen ใช่ไหม
คุณคือ Police New Gen หรือเปล่าคะ
คุณตรงเนี้ย Police New Gen หมดเลยนะครับ เนี่ย Police New
อ๋อ
New Gen
Gen หมดเลย
New Gen นี่เขาจำกัดอายุป่ะครับ
แต่คนนี้ ไม่ครับ
อ๋อมีหน้าไม่งั้นใครน่าจะเข้าไม่ได้
ห้ามเกินครับ
นี่ครับคนนี้น่าคุ้นๆครับ
สวัสดีค่ะ
โลโก้เรามีโลโก้นะฮะเรามีโลโก้ของเรา
นี่
โลโก้ผ่านการรับรองเราไม่รู้แต่เราผ่าน
ผ่านแล้วค่ะ Police New Gen ค่ะ
สวัสดีครับ
ถามอะไรหนูนะ
มีแฟนหรือยังครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ตอบคำถาม ละไว้ฐานที่เข้าใจ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนายค่ะ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีหญิงวิริภา
แล้วมีแฟนยังครับ
มีแฟนคลับได้ไหมคะ
อ้ำอึ้งมากเลย
หมวดตูนครับ วันนี้รู้สึกไงบ้างครับ กับการมาร่วมโครงการนี้บ้าง
ครับรู้สึกตื่นเต้นมากก็คือ
ครับ
หลักๆก็คือจะมีเรื่องของกล้องเนาะกล้องที่ว่าไฮเทคมากขึ้นมีการตรวจจับใบหน้า
ใช่
วัตถุหรือว่ารถยนต์ทะเบียนอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีพวกของ เสาหรืออะไรสำหรับเหมือน SOS อะ ที่ว่าเป็นการขอความช่วยเหลือจะได้แบบว่าตำรวจอะสามารถเข้าพื้นที่แล้วก็ไปช่วยเหยื่อได้ทันท่วงที
วันนี้ก็จบงานแล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับผม
เหนื่อยมาก
ก็วันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ แล้วก็จะได้เห็นโครงการดีๆ
ครับ ใช่
แบบนี้นะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้
ใช่ครับต้องบอกว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ เป็นโครงการที่เปิดประตูไปสู่โลกอนาคตอะเอาจริงๆนะอันนี้จะพูดคำนี้ก็ไม่เวอร์นะ
อืม อืม
เพราะว่าเป็นโครงการที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาแล้วก็ สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้อีกเยอะเลย
ใช่เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆกับ
ครับผม ใช่
ในสังคมเราเนาะ
ครับผมโอเคครับงั้นวันนี้นะครับกากีนั้งเรานะครับ3คนก็ฝากลาไปก่อนนะครับผม
ครับ
แล้วเจอกันใหม่เทปหน้านะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชื่อมั่น อุ่นใจ ปลอดภัย ในชุมชน Smart Safety Zone 4.0